เก็บปลาครับผมเขียดยางสีส้มคือเก่าครับ ตึงๆครับตัวนี้ นี่อยู่ครับ นี่อยู่ครับ ช่องสวยๆแบบนี้มันโตได้ ได้หน้าใด นี่ครับบ่พลาด นี่ นี่ครับอยู่ พุ่งออกมากัด สวัสดีครับผมนานาทุกท่านครับ มาผมมาพอกันอีกไม้นึงครับผมกับน้าส่วยสายลุย อัน fishing ครับ มาตีปลาคอกันเก่าครับ ไม้ธรรมศาสตร์ครับผม ไม้สภาพไม้เป็น หนองน้ำจันทร์ครับ อำเภออากาศอำนวยครับผมจังหวัดสกลนคร ออกไม้กับอุปกรณ์สุดนี้เก่าครับ ชิมาโน่เคนแนนครับผม หมุนขวาครับรอบ เจ็ดจุดสอง สาย หนึ่งจุดห้า เหยื่อเป็นตัวนี้ครับกบยางไทภูครับผม <laughs> ไปไปหา ตีกันเลยครับตีสุ่มไปเลยเนาะครับไม้มันเป็นไม้โล่งๆ กัดไก่แท้ โอ้โหไม่แรกเลยครับ ไม่เดียว นี่ครับโอ้ยไตคุณป่า นี่ครับผม ไม่เดียวเลยครับแต้มสอง ป๊อกคือเก่าครับแต่ว่ากับพอได้เก็บตัวนี้ ใครกว่าตัวแรกอยู่ครับ โอ้ย เนี่ยขึ้นข้างนี้ครับ โอ้ย เนี่ยมันขึ้นข้าง ลำบัวครับ กันแล้วครับ นี่ครับ อยู่ครับ อ้าวหลุด โอ้ยหนอ นี่ครับ อยู่ พุ่งออกมากัด นี่ครับ ตึงอยู่ครับตัวนี้ <laughs> พุ่งออกมาจากหญ้าครับ สุดยอดครับ กันแล้วครับ โอ้ย นี่ยังวะมันกัดบ่ถือเพื่อนๆ อ้าว แล้วนี่กับมันมี เฮ้ย ยังวะ นี่ครับบ่พลาด นี่ โอ้เธอแรก กัดบ่ถือครับตามซ้ำ เอาหัวเลยครับ นี่เรียบร้อย ตึงๆครับตัวนี้ เก็บปลาก่อนครับ นี่อยู่ครับ เอ้ สวยๆครับ กัดไก่ขนาด นี่ครับผม หาวหาวเลยใส่นี่ <laughs> เก็บปลาครับผมเขียดยางสีสมคือเก่าครับ นี่อยู่ครับ ตอนแรก ตอนแรกไล่กัดสายหนาครับ <laughs> ไอ้ป๊อกน้ำตื้นครับผมเก็บอย่างเดียวครับแกงแซ่บรุ่นนี้ มีโตครับหลายขนาดสอง มีโตมีโต กันแล้วครับนี่อยู่ครับ โอ้ยใส่สวย ใส่สวยครับท่าน โอ้ นี่ครับงามเลยครับตัวนี้ เออ อมเข้าแบบนี้แม่จังแม่น สุดยอดครับกบยางไทภู อยู่ครับ ช่องสวยๆแบบนี้ไม่โตได้ ได้แนวใจ นี่ครับตึงเลยครับตัวนี้ นี่ครับผม ใสตึงๆครับสองสามขีดครับ งามเลยครับสุดยอด